สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant ตำบลหนูน้องฟ้า กับ สาวตัวยุ่งค่ะ น้องบอพลอยขี้ดื้อนะคะ กำลังเล่นกันอยู่ค่ะ และน้องน้ำเพชรนะคะ เพื่อนซีต่างวัยนะคะ ค่ะ แต่เขารัก เอ้ยน้องบอพลอยได้วิ่งคนเดียวบอ อ่ะ โอ้ย ดูดิสิลูกสาวของเรา ลูกสาวใหญ่ในร่างสาวเล็กในร่างใหญ่นะคะ ดื้อทั้งคนนะคะ ตอนนี้ ความวุ่นวายของเขานะเรามาดูความวุ่นวายของเขานะคะ ความวุ่นวายสองสาวกับหนึ่งเด็กนะคะ นะคะ มาดูกันเลยค่ะ น้องบอกพลอย ยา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  อืม
เย้ดูเบีย เย้ดูเบีย
ดูนะ เสียงน้ำเพชร ลมมีลมตรงเดียวนะคะ นะคะ โอ้ย ฟาด ลูกสาวเรารักทั้ง พี่ควรรักทั้งเพื่อนนะคะ น่ารักมากค่ะ
ไปอยู่อะไรดูเบียเยอะอะไรเยอะเยอะอะไรเยอะเยอะ
เรื่องยุ่งก็คือพี่ฟ้านะคะ ตัวใหญ่สเปล่าไป หัวใจเด็กนะคะ นะคะ น้ำเพชร น้ำเพชรหลง หลงนะคะ ทางนู้น นะคะ น้องน้ำเพชร นะคะเสียงน้ำเพชรบอกว่าเฮ้ยพี่ฟ้าน้องบ่อพลอยไปทางนี้ เขาจะเดินไปทางไหนกันดูค่ะ นะคะ จะเดินไปทางไหนกัน เสียงน้ำเพชรดังกว่าเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฟังเสียงน้ำเพชรนะคะ
รัก ได้ยัง ฮะ
เขาบอกว่าเสร็จแล้ว
กี่นาที เอ๊ะเบียร์กี่ทุ่ม เอ๊ะมา เอ๊ะเอ๊ะเข้าอ่ะ เดี๋ยวเราเรา
ไปดูนะคะ อืม เรามาดูความวุ่นวายของ สองสาวหนึ่งเด็กนะคะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นตัวป่วนนะครับ ตัวนำขบวน
ไหนตัวป่วนตัวไหน น้องบอกพลอยตัวป่วนบอ
ตัวไหนตัวป่วนนะ <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นแม่สายฟ้านะ
หรือสายฟ้าตัวป่วนสายฟ้าตัวป่วน สาวใหญ่เฉยๆใหญ่เฉยๆใหญ่แต่ใจเล็กนะคะเด็กนะคะ
น่าจะเป็นแม่สายฟ้านะครับใหญ่ในตัวนะครับ
นะคะ ดูเขาก็จะไปไหนกัน นะคะ เสียงสายฟ้าเสียงค้างในค่ะนี้นะคะ
ห่วงสั่งเลย
อืม ดูน้ำเพชรไอแคนนะคะ สวยงามมากค่ะ น้อง น้อง ตอนนี้กำลังเล่นดินกันนะคะ ขุดดินพี่ฟ้าชอบขุดดินมากค่ะนาน ดินไม่ใช่ฝุ่นนะคะ
ไม่เลยคนนี้มัน ตอนนี้ นี่ ปล่อยมีละปล่อยดู
อืม
เฮ้ยเบียร์ปล่อย ปล่อยเจือปล่อยเจือ มามามาเยอะเยอะปล่อย มาเตะเออจะเตาอะไร
ดูดิค่ะ เขาจะวิ่งตามพี่ควรไหม น้องหัวพอตามมาพี่ควรแล้ว สาวสองสาวนะคะจะวิ่งตามไปค่ะเลย อุ้ยน้ำเพชรกับพี่สายฟ้าวิ่งแข่งกันนะสิ นี่ค่ะ หุ่นไหนหุ่นน้ำเพชรไหนหุ่นไหนบอกพลอยนะคะ ไปกันแล้วค่ะรับตาแล้วค่ะหมดแล้วไม่เห็นแล้วค่ะ เนี่ยเป็นหนักทางนี้นะคะ ไปทางไหน คะ เราตามไปดูนะคะ ความวุ่นวายสองสาวหนึ่งเด็กนะคะ ร้อน แม่รักเหนื่อยนะคะ วิ่งตามลูกๆไม่ทันค่ะ เพราะว่าเหนื่อยเราแก่แล้วเนาะ อายุ ห้าสิบสี่แล้วนะคะแม่ฟ้า แม่รักอายุห้าสิบสี่ปีแล้วค่ะวิ่งตามเด็กไม่ทันแล้วค่ะ
นะ
นะคะ
รถตันเลยนะครับเวลาเขาวิ่งตามเนี่ยโอ้โหตายตายตาย
ได้ตายแน่จะวิ่งตามเด็กไม่ได้แล้วนะคะ เราแก่แล้วนะคะ ให้สาวๆลดหุ่นนะคะ พี่ฟ้าน้ำหนักถึงสี่เกือบห้าตันแล้วนะคะ น้ำเพชรนี่ก็ประมาณสามตัน นะคะ โทษนะคะที่ถ่ายย้อนแสงไปดูไป <laughs> น้ำพี่ฟ้าเขายังห่วงพี่เบียร์อยู่เขาไม่ไป
ดูตาด้วยไหม
ข้ามอยู่เขารู้จักข้าม
พักยกก่อนนะครับเหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อย
ช้างป่าช้างป่า
นะคะ ช้างป่าหลงโขง
ช้างป่าลงโกง
ตอนนี้เป็นช้างป่าหลงโขงนะคะ หลงโขงเข้าหมู่บ้านนะคะตอนนี้ ไม่เก็บเท้าบ่ลูก เก็บเท้าไหมเก็บเท้ากันไหม อืมจังเลย
นวดเท้านะครับนวดเท้า
สปาเท้านะคะตอนนี้สปาเท้าก้อนหินนะคะสปาเท้าค่ะ
เรียกว่าสปาเท้า
น้ำ เพชรถามพี่ป้าบอกว่าเหนื่อยไหม อะไรคะ เข้าตรงลงนี้ดิ ขึ้นดูสิน้ำเพชรสปาเท้าให้พื้นเท้า อืม นี่กำลังสวยเหมือนกันค่ะ ช้างเราช้างสาวแสนสวยแล้วก็แม่ก็สวยมากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้น้ำเพชร จำพี่เบียร์ไม่ได้แล้วนะไปแล้วไปกับพี่ควัน น้องบ่อพลอยแล้วนะคะ น้ำเพชรจะไปไหนสระน้ำ เออ
ตัวอ้วนจังเนาะเลี้ยงได้อ้วนแท้
ค่ะ ค่ะ หุ่นสบุบเลยแหละตอนนี้ห้าเกือบห้าตาละว่างสายฟ้า
โอ้ทำไมเลี้ยงได้อ้วนแท้
มีลูกสาวคนเดียวค่ะเลยอ้วน
เออ
อ่า เยอะเยอะ นะคะ พี่เอฟ เขามาเที่ยวนะคะเขาเลย บอกว่าช้างลูกสาวเรามีแต่ตัวอ้วนๆนะคะ เอ้ยนะคะวิ่งแล้วค่ะ ดู ขนาดสาวอ้วนเรายังวิ่งได้ขนาดนี้เลย
เออวิ่งเล่น โอ้ดีใจ
<laughs> อ่าไปแล้วค่ะ
โอ้ ดีใจก็ได้วิ่งเล่น
เขาวิ่งเล่นค่ะ
เออ อันนี้เมื่อไหร่จะเสร็จดอกเนาะ
อ่ะเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าเขาเอาไว้ทำไมอุ้ยเธอ ดูนี่
กูแอมบอลไปกันละเจียง
เดี๋ยวเขาเห็นแล้วนะ
เห็นนั่นน่ะเพิ่งแล้วอยู่แล้ว
เออเอาไปปลูกไว้คืนดิ
ไปจากกันจะใช่กะ ที่มองเรือจะแน่เนาะ
เอาไปปลูกไว้คืนเลย
ไอ้ป่วยมันไปกันละเจียง
อ๋อพอดาวเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเขาวิ่งไม่ทันช้างนะคะ
ลวงแน่เลยสั่นเซ็ง เออเปิดกินไปเลยกี่มากจีน่า
มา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  ป้า
เปิดถ่ายรูปตัวแล้วอ่ะ ก็กวนรอนมันจะนาที รอนคลั่ง จิตนาเกียร์อยากกินมา มาแล้วไอ้เจ้าเนี่ยเบี้ย มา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  อาทิตย์ก่อนจีกี่ครั้งดี ฮะก็เกิดกับตาน่ะช่วย เรามาเราลองมองไปจบดู
เธอต้นใหญ่ได้เนี่ยต้นใหญ่นั่นน่ะต้นใหญ่นั่นน่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้ห่วงนะที่ต้นมังเลยเนาะ
อืม ใจเย็นๆใจเย็นๆ นะคะ สองสาม นี่เมย์เอาเขาไปในร้านแสดงนี่นี่ตรงนี้ร้านแสดงไงนี่นะไม่ต้องเอาไปไว้ในต้นต้นไม้เขาเอออยู่ตรงนี้ก็ทิวทัศน์สวยก็พอแห้งนะ ตรงนี้ก็ทิวทัศน์สวยนะคะ
แค่ ตามเลยก็แล้ว
อืม นะคะ ทิวทัศน์สวยมากค่ะ คงจะมาลงนะมั้งเบียร์
หรือว่าเซ็งอยู่ด้วย ออกเลยออกแล้ว
มองวิ่งบนะไว้สนอกวิ่ง นี่ค่ะเป็นสระบัวนะคะ สระบัว
ว่าทุก
ลึกมากนะคะ
เธอไงนี่กูในในล็อกดิ
ลึกมากแล้วก็เป็นเสาปูนเต็มเลยค่ะ
อ่ะเบียร์
เขามาลอง
เธอตัวนี้กูล็อกบอกที่ฮะรอจำไม่แล้ว
อืม
ไอ้นี่ก็เออพลุด้วยเนาะจังก็โม่ตุ่มตุ่มด้วยเนาะล่ะอีแล้วกูลานแสดงผมก็โอ้ยเลย
ค่ะ กระไดกี สวยไหมคะ สามสาวเราเด็กวัยรุ่น ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องสายฟ้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ